คลิปนี้กบและหลานจะมาเดินบันไดที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะ
โอ้โห เดินบันไดกันนะเนี่ยขี้เกียจโว้ย
พวกเราจะเจออะไรในการเดินบันไดในครั้งนี้ไปรับชมกันได้เลย
เพื่อนแนวเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะพวกนายนะเราจะไปเดินบันไดที่มันไม่มีที่สิ้นสุดกันนะเว้ย
เย้
บอกไว้เลยว่าบรรยากาศบันไดเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยพวกนายนะ
ถ้ามันไม่น่ากลัวมันน่าเอเลี่ยนฉันก็ไม่กลัวหรอกเว้ย
ว้าย
อ๋อหอย
ทำไมต้องเอาฉันไปเปรียบเทียบกับผีด้วยเนี่ย
ก็แน่ในเหมือนผีไงเอเลี่ยน
น่ากลัวยิ่งกว่าผีอีกเว้ย
อ๋อเลิกทำเสียงแบบนี้เถอะ
เออใช่มาเรามาพูดปกติกันเถอะแล้วฉลามนายเป็นอะไรนี่ฮะ
เออนายจะขยับไปไหนเนี่ย
โอ้ยฉันแสดงเวทมนต์เว้ย ว้าจ้า
โอ้โอ้อะไรนี่มาแล้วพวกนายนะเราไปดูเลยดีกว่าว่ามันจะน่ากลัวสักแค่ไหนนะเว้ยบันไดนี่คือไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะเราจะเลิกเล่นเมื่อไหร่ก็ได้นะเว้ย
โอ้ โอ้
เออ
โอเค
ถ้ามันไม่มีจุดจบแบบนี้เราก็หยุดตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลยส
เออิไม่ต้องขึ้นไปกระสินเรื่อง
เออว่ะฉลาดมาก
แม่
เอ้ยกลับบ้านดีกว่าเว้ยดับเทียนแล้ว
ว้ายเฮ้ยกลับมาก่อน
โอ้ยจะมาดับทำไมเนี่ยมันเสียบรรยากาศหมดเลยเนี่ยจะทำให้มันน่ากลัวเนี่ย
เออนี่นี่จุดเลย
โอ้ย
เอ
โอ้ยดับไฟได้ไหมเนี่ย
อ
เฮ้ย
โอ้โหพอเลยอย่าเล่นเลยอ๋อ
เฮ้ย
เออว่ะน่ากลัวไปอีกแบบมันในแบบนี้
เออใช่
นั่นแหละพวกนายเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะ
ไปกันเลย
ไปกันเลยเว้ย
ไปกันเลยเอ้ยอย่าลืมอย่าลืมซื้อเสื้อพวกเราด้วยนะสิบโลสบักเท่านั้นสองตัวก็ยี่สิบโลสบักเท่านั้น
ใส่มาล่าท่าผีแบบนี้แหละได้ feel สุดๆ
เอ้ย
เฮ้ยได้ feel น่ากลัวไอเอเลี่ยน
ได้ feel เสื้อขาดแน่นอนนะวิ่งกระจุย เออไปดีกว่า
อะไร เออไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนครับไปกันเลยดีกว่านะ
Let's go
ไปเล ย
อะไรพวกนายนะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วนะเว้ยเนี่ยนี่ก็คือบันไดที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะพวกนายน่ากลัวมาก
โอ้
เออ โอ้ยไม่อยากจะคิดเลยอ่ะถ้าขึ้นไปเนี่ยต้องใช้เวลาอยู่ในนี้นานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออนั่นดี
ไอ้ผีฉันไม่กลัวนะเว้ยฉันกลัวเหนื่อย
<laughs>
เออบันไดมันสูงมากเลยดิโคตรชันเลยเนี่ย
เออแล้วก็ดูไม่มีอะไรด้วยนะดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่เลย
อ๋อย
โอ้ยโอ้ยตรงนี้มีกระดาษด้วยเจ้ากบ
เออไหนลองมาดูซิกระดาษอะไรอ่ะลองดู อ๋อเขาบอกว่าให้เราพยายามไต่ที่สูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็ให้เรากด C เพื่อต่อสู้กด Q เพื่อปลดล็อกเมาส์อ่ะลองดูดิกด C
อ่ะก็สิ
เอา C
นี่เสียเนี่ย
เออไหนบอกต่อสู้นี่มันขาชัดๆเลยนี่นะ
เออ
เออใช่นี่มันคานแบบชัดๆเลยโอเคประมาณนี้ทุกคนครับฉลามลองคานดูซิน่ารักไหมโอ้โห
<laughs>
เป็นไงเล่าโคตรเท่เลยใช่เปล่า
อ๋อมาตอน เหมือนตอนอยู่ในทะเลเลยนะแล้วโดนจับอ่ะ
เออเหมือนปีเลย
เจ๊
ว้าย
อ๋อหอย
ฉลามคืบขานะ
อ๋อขาดขึ้นบันไดไปเลย
เออในลองเดินไปซิครั้งวันไหนไปดู
<laughs>
อ๋อหอย
ไปแล้วอ่ะ
Moonwalk ขึ้นไว้
อะไรพวกนี้มาเราเริ่มมาเลยดีกว่านะบันไดมันยาวไกลมากเลยต้องรีบเดินมาเลยไป
อ่าเดินไปด้วยกัน
นี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเสียงเกมมันจะดังกว่าหรือเปล่านะทุกคนไม่ว่าผมเปิดประมาณนี้แล้วกันนะพอทุกคนจะได้ยินอยู่แหละมั้ง
อุ้ย
ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันจะเจอผีทุกหัวมุมเลยนะเนี่ย
เออเดินมาเลยนะให้เลี่ยนเดินนำไปเลยผีน่าจะหนีเอเลี่ยน
เออใช่ใช่ เอ๊ะ
<laughs>
อยู่ไหนจ้าฮะโอ้โอ้มีถัง
โอ้โอ้เริ่มเห็นอะไรแปลกๆแล้วทุกคนคะมีถังตรงนี้
โอ้มีสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้
โอ้ย โอ้ยช่วยเปิดเร็วหาทางออกเว้ย
อ่ะเปิดดูโอเคเปิดไม่ได้ตรงนี้
เออ
โอ้ยมีตู้ให้แอบด้วย
โอ้ย เดี๋ยวนะลองเปิดดูดีให้แอบแบบนี้มันแสดงว่าแบบเออเราเข้าไปดูดีพวกนายเข้าไปได้กี่คนแน่
นี่แน
อ่ะเข้ามา
่
ตู้มายากล
เดี๋ยวนะ เอะโอเคมายากลตู้เดียวเข้าได้สามคน โอ้โห
<laughs>
นายลองดูเอเลี่ยนที่อยู่ในตู้ดิยังกับผีเลยเว้ย
ไหนลองดูสิโอ้โหหลอนแม่
หวัดดี <laughs> อ่ะผีตู้เสื้อผ้า
ว้าย
อาจารย์เอ๋
โอ้โหน่ากลัวสุด
ไปเถอะพวกนายเสียเวลาเร็ว
ๆเออไปเราเดินไปเลยดีกว่านะโอ้ยพวกไหนแล้วเหมือนว่าเขาจะมีบอกด้วยนะว่าเราตอนนี้เราเดินมากี่ชั้นแล้วแม่
โอ้
โอ้
อ๋
ยฉันจะเดินให้ถึงเก้าเก้าเก้าไปเลย
อ
เออเดินคนเดียวนะทางนั้นนะฉันกลับแหละเว้ย
เออ
เฮ้ย
เดินมานี่โอ้โหเดี๋ยวนะมีประตูให้เราได้เลือกสามประตูตรงนี้
อ่านายเลือกอะไร
ฉันขอสั่งให้เลือกตามกบเลี่ยนหลามไปเลยเว้ยประตูเนี่ยกบเลี่ยนแล้วก็หลามแน่
อ่าได้เลย
โอ้ย โอเคแบบเรียงเลยใช่ไหมหนึ่งสองสาม
เปิดพร้อมกันนะเว้ย
อันนี้
โอเคได้เลยมาหนึ่งสองสามกดไปเลย
ว่าจ้า
เอ๊ะ
ยับอ้าวประตูนาย
เอ๊ะ อ๋อสรุปคือเป็นประตูชั้นที่เปิดได้โอเคเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาดูดิ
งั้นนายก็เดินเข้าไปก่อน
โอ้โห
มีอะไรอ่ะ
มืดแบบมองอะไรไม่เห็นเลยเว้ย
อ๋อ
ใช่
นี่พวกนายเดินต่อได้เลยโอเคแล้วเข้ามาแล้วโหตรงนี้มีให้เราใส่รหัสนะคะแล้วก็เปิดประตูตรงนี้ได้ไหมลองดูสิโอเคเปิดได้ว่ะ
ว่าไปบันได เออและรหัสหาจากไหน
นี่ไงมีกระดาษอะไรไม่รู้ตรงนี้รหัสหรือเปล่าอ๋อนี่ไงโค้ดคือศูนย์สองแปดสามนะเว้ย
โอเคไปใส่กันเลย
รู้สึกมันจะเจอผีเลยอ่ะ
ศูนย์สองแปดสาม
ถูกต้องเอเลี่ยนกดเลยไงเปิดเลยโอ้โหดู
ไว้แล้ว
นี่อ๋อมันเชื่อมตรงนี้ทุกคนครับเดินมาได้
ฮัลโหลมีใครอยู่เปล่า
อ๋อวิ่งได้ด้วยนะพวกนายนะแต่ว่ามันจะมีจำกัดการวิ่งด้วย
โอเค
เออโอ้ยทางงั้นเก็บแรงไว้หนีผีดีกว่าเว้ย
เออมีวิ่งแบบนี้คือต้องมีหนีผีแน่นอนใช่ไหม
ถ้ามีตู้ให้แอบด้วยก็เปิดตู้ไว้เลยแล้วกันจะได้วิ่งเข้าเร็วๆนะ
เออ
<laughs>
พอเราเดินบันไดแบบนี้ใช่ไหมกลับไปนี่ฉลามผอมแน่นอนนะ
เออได้วิ่งออกกำลังกายเร็ว
เออมีให้เราเลยแล้วประตูอ่ะเปิดเลยดิไม่ต้องสุ่มหรอกไงเปิดเลย
จะเปิดซ้ายแล้วกัน
อ่ะประตูเลขเหมือนเดิมอ่ะ
อ้าว โอเค เข้ามาเลยอ่ะ
โอ้ยเหมือนเดิมเลยเว้ย
อ่ะเดินมาต่อ อ่ะเดินไปเรื่อยๆนะคะอ้าว
อ้าวเหมือนเดิมเป๊ะ
เออแหม่ pattern เหมือนเดิมเลยอ่ะ
รหัสอะไรพวกนาย
รหัสคือศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งโอเค
สี่ศูนย์หนึ่ง กดแล้ว
เรียบร้อยเดินมาเลยมันเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนเราเดินมาที่เดิมเลยอ่ะ
เออคล้ายๆเดิมเลยนะเนี่ย
หรือว่าเราไม่ได้ขึ้นไปแต่เราวนอยู่ที่เดิมแล้วเนี่ย
โอ้
เรากำลังขึ้นต่างหาก
เออไม่แน่ใช่แล้วนะเพราะว่าโค้ดมันเปลี่ยนแน่
อ้าว
อ้าว
ให้ใส่อะไรเยอะแยะเนี่ย
ไอ้ฉลามรอบนี้นายไปเอาสิเออ
เออนายไปคนเดียวพอ
เอ้ยรู้สึกมันจะตายเลย
<laughs> ไม่ตายหรอกนะ
หกเจ็ดสามแปดเว้ย
หกเจ็ดสามแปด
โอเคเปิดมาเลยมา
อ่ะเปิดแล้ว ที่นี่มีพี่สาวอยู่ไหมครับ
ว้ายถามหาพี่สาวทำไมล่ะเนี่ย
เออ
เออช่วยมาหลอกพวกผมที
ว้าย
เฮ้ย
อ๋อมีใครตดตรงนั้น
โอ้สีแบบนี้ผีตานีแน่ๆโอ้
<laughs>
สวัสดีครับ
โหไม่น่ามี
โอ้โห ฝุ่น
อ๋อเมื่อสีสารเคมีอ่ะ
โอ้ยมลพิษอ่ะ
โอ้ยนึกว่าผีตานีตดเหม็นเขียวซะอีก
โอ้เลือดลดด้วย
อ๋ออ๋อรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งโอ้โห
อุ้ย
อันตรายมากเลยเลือดละลดด้วย
ใช่
เดินมาเลยเอ้ยมีเสียงอีกาด้วยพวกนายได้ยินไหมเดินมาเลยทุกคนครับเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงอันนี้ตู้เหมือนเดิมนะ นี่
เซกา
อ๋อนี่อยู่บนตู้นี้
โอ้โห อีกาคือสัญลักษณ์แห่งความตายอาจจะมีคนตายก็ได้นะเว้ยในหมู่พวกเรานะ
อ๋อไม่นะ
เออไม่เอาไม่ใช่ฉันแน่ๆ
เออต้องไม่ใช่ฉันเป็นฉลามก็ได้
โอ้
ใช่
ยฉันก็ไม่เอาเว้ย
อะไรเดินมาเลยทุกคนครับทางนี้โอ้โหเริ่มตอนนี้ขาเริ่มล้าแล้วนี่
เออเมื่อยแล้วเนี่ยเมื่อยแล้ว
โอ้ยฉันเริ่มเบื่อแล้วอ่ะเมื่อไหร่จะเจอผีละเนี่ย
นี่กระสีบชั้นแล้วนะยังไม่เจอเลย
เดินมาเดินสิ
โอ้โหตกใจกำแพงแบบนี้
โอ้โหกำแพง jump scare ไม่เคยเห็นเกมที่ไหนทำแบบนี้มาก่อน
โอ้ create มากอ่ะ
โอ้สะดุ้งเลย
เฮ้ย โอ้ยแล้วเขาทำให้เราตกใจได้ด้วยนะเนี่ย
เออ โอ้โหนายเดินผ่านไปได้ไงเนี่ยไม้บางมากเลย นะเดินไปด้วย
เดินมาขี่เดินมาทางนี้ไปต่อเลยพวกไหน
จะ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 มีอะไรไหมนะ
เอ
ไอ้
โอ้ยโอ้ยมีคนอยู่เว้ย
โอ้ย โอ้ใครตรงนั้นแน่
เอเลี่ยนไปโชว์หน้าให้เขาเห็นหน่อยสิเขาจะได้หนีนะ
ได้เลย
เออไปไล่เขาหน่อยเซียวแน่สุดหน้าโกงนายไปไล่เขา โอ้
เขาคือใครอ้าว
อ้าว หายตัวไปแล้ว
โอ้ย โอ้ยเขาหนีเอเลี่ยนจริงด้วยอ่ะ
อะไรเนี่ย เออ <laughs> กลัวฉันเอง
เออว่ะโหเรามีเพื่อนที่ดีเนี่ยไล่ผีได้ด้วยโอเคเดินมาต่อเลยตอนนี้อยู่ที่ชั้นสิบสี่แล้วนะคะโอ้เราเลยชั้นผีมาแล้วล่ะนี่
ผ่านมาตั้งสิบกว่าชั้นแล้วเจอแค่ตัวเดียว
เออ
เฮ้ย
โอ้มาอีกสี่มาอีกอ่ะ
โอ้ยหรือว่าเมื่อกี้ที่เราเจอผีเราเจอที่ชั้นสิบสามกันเหรอเนี่ย
อ้าว
โอ้ฉันสะดุ้งเล็กน้อย
แต่ว่าก็ไม่มีอะไรมากนะเจอไปแล้วอ่ะอ่อนดอยแล้วโอ้ย
เฮ้ยโอ้ยแบบใหม่เว้ย
เอออันนี้แปลกอ่ะ
ลองเดินไปดูซิพวกนายไปดู
ฉลามสำรวจหน่อย
โอ้โห
โอ้ย
เราต้องคานนะเนี่ย
โอเคงั้นคานเลย
มาเราเริ่มคานได้เลยคานแบบสไลด์แบบนี้
อ่ะเจ็บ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 
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้โอ้
โอ้ยได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าพวกนาย
โอ้นั่นไงครับบน
เสียงอะไรอ่ะ
สวัสดีครับอ่ะ
โอ้ยมันคือสัตว์ประหลาดเว้ย
ว่าตัวเดิมเลยนี่ที่หนีเรียกไปเมื่อกี้ไง
โอ้ยวิ่งเข้าใส่ไปเลยว้าจ้า
ใช่คราวนี้เขาจะไล่ไหมเนี่ย
เอ๊ะ
ไอ้เขาตีเขาต
โอ้ย
เฮ้ยเขาไล่อ่ะ
ี
โอ้ไปแล้วไปแล้วอะ
โอ้โห ฉลามเนี่ยทำแบบนั้นไม่ดีเลยนะในสีชีวิตแม่
ใช่อะ
เออโอ้ยฉันนึกว่าเขาจะหายไปนะสิพอดีฉันไม่ได้หน้าตาน่ากลัวเหมือนเอเลี่ยนแน่นอนเลยเนี่ย
เอ
ว้า
อควันอะไรวะเนี่ย อ้าวอีกแล้ว
โอ้ โอ้อะไรเขานี่เขาอะไรอ่ะ
ว้าย
พวกนายอ่ะ
โอ้ยเขายืนเฉยๆเว้ย
มายืนหรอ
เออเขายืนอยู่แต่ว่าเขาเหมือนจะลงมาเมื่อกี้ ต้องทำไงต่อ
อ้าว ขอดูหน้าหน่อย
เออดูหน้าชัดๆในอยซิเป็นไง
มองไม่เห็นเลย
โอ้โหตัวเขาสั่นดิ๊กๆมากเลยไง
ไปได้ยัง
โอ
โอเค้
ยโอ้ยยังดีนะเนี่ยพวกนายเลือดเราสามารถรีได้เว้ย
เออ
เออเหมือนว่าเราเจ็บปุ๊บก็จะรีได้นะถ้าปล่อยไปเรื่อยๆ
เฮ้ยไหนเขาลองตัดขาเมื่อกี้สักข้างสิ
แหว
ไป
สรุปคือตู้ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้งานนะว่ายังไม่มีอะไรล่าเราให้หนีในตู้ไง
โอ้ยฉันว่านะอาจจะมีอะไรคล้ายๆเกมดอที่วิ่งไล่ก็ได้นะเว้ย
เออ
เออไม่แน่นะแต่ถ้ามาทีนี่จะหนีทันไหมเนี่ยเข้าตู้นี่
เออจะเข้าทันไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่าถ้าเจอตู้พวกเราก็เข้าซ้อนสามได้เลย
เออ
เออ
อ่ะเปิดเลยอ่ะประตูแรกเหมือนเดิม
อ่ะ ประตูเดิมอีกแล้ว
แกนี่มันอันตรายนะทุกคนวิ่งข้ามไปเลย
แหม
เออ
น
โอเค
ไม่เจออะไรเลย ว้าว
โอ้
โอ้ย
ยโอ้ยครั้งนี้เป็นสีแดงเว้ย
โอ้ไฟแดงอ่ะแสดงว่าห้ามไปอ่ะ
โอ้ย
โอ้กระสือหรือเปล่าเนี่ย
ต้องมาลองดูเลยครับโอ้
โอ้ ยโอ้ยมันคือศพเว้ย
ย
โอ้
โอ้ยอย่าบอกนะว่านี่คือคนที่มาก่อนเรา
โอ้ย
โอ้ โอ้ฉลามกินเลย
ว้ายฉันไม่กินของเน่า
กินเลยฉลาม
เขาเหลือซากให้นายแล้ว
ว่ามันเปิดผ้าได้ไหมไม่ได้เออ
นายจะเปิดดูทำไมเล่า
อยากดูว่าหน้าตาแบบว่าแบบเป็นใครอะไรแบบนี้
โอ้ให้เขานอนอยู่ตรงนั้นแหละดีแล้ว
โอ้ย โอ้ยไม่ต้องมาแก้ตัวฉันรู้นายจะกินแมลงที่มาตอมศพใช่ไหมเล่า
โอ้ยอย่ารู้ทันสิ
โอ้ย ไป
พวกเราพวกเราอย่าไปนอนแบบนั้นนะเว้ย
เออเราจะต้องไม่เป็นแบบนั้นแน่ๆเลย
เออใช่อย่าเป็นแบบนั้น
ใช่ไม่มีทางเป็นหรอกเพราะพวกเขามีสี่คนไงพวกเรามีแค่สามคนเองอ่ะ
อ๋อคือนอนเหมือนกันแต่มีแค่สามคนใช่ไหม
ใช
เออ่
โอเคประตูแรกเหมือนเดิมไอ้สองประตูนี้ซื้อมาให้มันเปลืองทำไมนี่
โอ้โห นั่นเด็
เจอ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 โอ้โหขาล้ามากตอนนี้
อุ้ยกล่องอะไรวะ
ว่าไงนางอีกามีอะไรพูด ว่าเขาสั่งให้เราไปทำภารกิจกำจัดอสูรมา
โอ้ย
โอ
โอ้ย้ โอ้ยนายเข้าใจเด้อเนี่ยฉันได้ยินมันว่าเราว่ากากกากกากอย่างเดียวเลยอ่ะ
อ้อย
ไป โอ้โหเราไม่พักเลยไปดีกว่า
เออตอนนี้เราอยู่ชั้นโอยี่สิบกว่าแล้วพวกนาย
โอ้ยโอ้ยฉันไม่อยากดูขาตัวเองเลยอะกลัวกล้ามขึ้น
โอ้ย
นี่
เด็กแค่นี้บอกก้าวขึ้นฉันหิวน้ำแล้วอ่ะฉันรู้สึกร้อนๆ
นี่เอเลียนมาตรงนี้เลยนี่เอเลียนนะมีน้ำอยู่
ไหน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 น้ำอะไร
เนี่ยขวดน้ำนี่
โอ้ยโอ้ยแถมมีเบอร์เกอร์ด้วยเนี่ยงำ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 
โอ้โหแฮมเบอร์เกอร์ด้วย เออ หากินเลยโอ้ ชื่นใจ
ไป
เออกล้ากินได้ไงก็ไม่รู้เฮ้ย
พวกนายดูสิมันมีประตูเดียวอ่ะ
โอ้ โอ้ยโอ้ยจะขอส่องข้างใต้ก่อนนะเว้ย
เออส่องดูดิ
อ่ะสองเลยเป็นไงบ้าง
โอ้ยมันเป็นสีขาวๆอ่ะมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากสีขาว
เออก็เปิดเถอะทั้งนั้นน่ะ
เออเปิดเลยเปิดเลยฉลามไปเปิดเลย
อาเจ็บ
มาช้า
โอเคมีประตูเฉย
โอ้แล้วก็มีประตูอีกอ่ะ
เออแหมไม่ได้เป็นบันไดแล้วหรออ่ะบันไดอีก โอเค
โอ้ยฉันว่านะสมชื่อบันไดที่ไม่สิ้นสุดเลยอะเนี่ย
เออดูแล้วจำเจ
เออไอ้ไอ้
ไอ
ไอ้เจ้ากบ
้
อ๋อไม่
โอ้จะกบร้องเลย
โอ้โหไม่ได้ดูพื้นทุกคนลงมาเจอศพด้วยอ่ะขอรีไว้แล้วกันนะ อ่ะเขาบอกว่าเฟลอ่ะ
เอา
อ่ะทำไมซื้อรีไว้ไม่ได้อ่ะแล้วคือ
เออนายออกไปเลย
เจ้ากบ
ฉันต้องขอโทษพวกนายด้วยนะที่ต้องทำให้พวกนายเริ่มเดินใหม่ไง
ไม่ต้องขอโทษหรอกเว้ยเดินไปขอโทษไปดีกว่า
โอ้โหย
เออชดใช้ความผิดซะไปเลยฉลามวิ่งเลย
เออวิ่งเลยดีกว่าไหม
ว่าช้า
แหม
โอ้ยไอ้พื้นแบบใหม่
ไอ
โอ้
อ๋อแสดงว่ามันจะเปลี่ยนใหม่ตลอดไม่ได้แปลว่าเหมือนเดิมตลอดอ่ะเนี่ย
โอ้ยน่าตื่นเต้นเด้เนี่ยเจอแมปแบบสุ่ม
อ๋อ
เออแบบนี้ค่อยระทึกหน่อย
เออว่ะแสดงว่าแบบเราก็ไม่จำเป็นต้องไปให้ถึงชั้นเดิมที่เราถึงก่อนหน้านี้ก็ได้ งั้นวิ่งไปเลยอ๋อนี่ไงเจอโอ้ย
ว่าเจอไหวเนี่ยท่อรอบนี้
เออใช่เจอไวมากคานเลย โอ้ตูดฉลามนายเหม็นมาก
อ่ะ
ฉันอยากเจอผีไล่ตอนคานจังเลยอ่ะ
น่าจะเสียวน่าดูนะ
ลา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 ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยไม่น่ากลัวแล้วอ่ะ
ก็จริงนะดูไม่ค่อยน่ากลัวอะไรนะคอนแคป
โอ้ยท่ออีกแล้วอ่ะ
ตอนเนี้ยไม่ระวังผีแล้วระวังพื้นอย่างเดียวเลยเนี่ย
เออ
<laughs> ก็ตกอ่ะ
เพื่อนมันน่ากลัวผีอีก
ขอ pattern ที่น่ากลัวที่สุดเลยเว้ย
เออผีไล่เราอ่ะขอแบบนั้นเลย
ฉันว่ากระดาษแผ่นเดียวเมื่อกี้ก็น่ากลัวอยู่นะ
เออตกไปเลยฉันนะ ตรงนี้ก็มีการร้องอีกแล้วร้องแล้วตั้งหนาไหม
อีกากำลังเตือนเราว่าจะเจอ
ผีแหละ
โอ้โห
กำแพงดักหน้า
เออฉันตกใจในคลิปนี้คือตกใจกำแพงนั่นแหละอย่างเดียวเลย
ใช่
ขอเจออะไรหน่อยเถอะ
นายมาเดินนำหน้ามาอยากเจออ่ะเอา
เออเดินน้ำหน้าไปเดินน้ำหน้าไป
เจอเนี่ย
โอ้ยไม่เดินไม่จะขอวิ่งเลยดีกว่าเจอแบบรวดเร็ว
เออไปเลยไปเลย
โอเคผ่านทะลุแก๊สเขียวไปเจ็บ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 ไม่เห็นน่ากลัวสักนิด
แกเขียวซ้อนสองเลยแฮะ
เออ
หน้าเอเลี่ยนตอนอาบน้ำดูน่ากลัวกว่านี้อีก
ว้ายโอ้จะว่าไปนะไปเห็นตอนไหนเนี่ย นายอาบกับฉันหรอ
เดินไปเถอะฉันแอบดูในตอนนั้น
ว้าย
ว้าย
ฉันอยากรู้มากแบบเอเลี่ยนมีอวัยวะเป็นยังไงบ้าง
นายสงสัยอะไรเนี่ย
โอ้ยพวกนายพวกนายฉันรู้สึกว่าฉันแหลกเว้ยอาจจะมีโหลดผีนะ
มันโหลดผีแล้วคอมนายมันกาก
ว้ายไม่รู้เหมือนกันเว้ยโอ้ยไม่เห็นอะไรเลยอะเนี่ยนอกจากประตูเอ้ยมีแผ่นไม้แผ่นไม้
โอ้แผ่นไม้สองแผ่น
อ๋อเออว่ะทำไมมีสองเพนน่ะ
โอ้สุ่มดวงปะเนี่ย
เออว่ะ
โอ้แย่แล้วอ่ะ
โอ้ยฉันว่าทางซ้ายรอดนะเว้ยเพราะทางซ้ายยาวกว่าน่ะ
เออลองเดินดู
อ่ะลองเดี๋ยวลอง โอ้
โอเค
โอ้
ย
ย
เดินมาเลย
เอ้ยแต่มันก็อดคิดไม่ได้ว่าวันนี้มันจะหล่นไหม
<laughs> อย่าเสี่ยงดีกว่า
<laughs>
โอ้ยประตูแบบเลือก
โอเคประตูแรกแหละ
ประตูหนึ่งแหละอ่ะเฮ้ยไม่ใช่
เอ้ย เฮ้ยประตูสามอะเนี่ย
โอ้ย
โอ้
โอ้โหแบบใหม่เรายังไม่เจอตัวที่มันสั่นๆนะครับที่เป็นผีสั่นๆน่ะ
เฮ้ยอยากเจอผีที่ดีกว่านั้นน่ะแบบถูกวิ่งไล่เลยอ่ะ
โอ้ย เออมีตัวอื่นไหมเนี่ย
เฮ้ยจะถึงด่านยี่สิบเจ็ดอยู่แล้วเอ้ย
ว้าย
ใครร้องอ่ะ
อะไรขึ้น
เออมีเสียงร้องเมื่อกี้
โอ้ยจะว่าเราน่าจะโดนแก๊สพิษร้องนะเนี่ย
เออว่ะ <laughs> หรือว่าเสียงเราเองเออใช่
เอออาจจะใช่ก็ได้มามุดท่อต่อ
อ่ามุดแบบเดิม เราจะเดินไปจนกว่าเราจะเบื่อเบื่อหรือยัง
เบื่อแล้วเว้ย
อ่ะงั้นไปกันเลยไหม
<laughs>
อ่ะเป็นล้อเล่น
เฮ้ยขอเจอผีตัวหนึ่งก่อน
ชอบว่าซ้ายเหมือนเดิมเอ้ยหรือว่าเราจะแบบคอนเทนต์ดีวิ่งขวาดู
ลองขวาไหมล่ะ เออลองขวาไหม
โอ้ยงั้นเดี๋ยวฉันลองขวาเองนะเว้ย
เออ เอะ
ไปเลย
เอะ
ก็ปกติดีนี่นะ
เอะฉันลองซ้ายดูรอบนี้ซ้ายจะตกก็ได้นะ
อ่าลองดู
โอเคเดินได้หมด
เฮ้ยแล้วจะมีสองอันไปทำไมล่ะเนี่ย
ก็นึกว่าจะมีอะไร
เขามาแกล้งเราหรือไม่ก็แบบเขาอ้อย
อ้อมีไฟดับด้วย
โอ้ยอันนี้ของใหม่ไม่เคยเจอแฮะโอ้โห
อ้อข้างหน้ามีคน
โอ้ยได้เจอผีแล้ว
โอ้ตัวใหม่ด้วย
อ๋อ เออเป็นตัวใหม่ไม่เคยเจอ
โอ้ลอยแบบนี้เลย
โอ้ยโอ้ยนี่มัน
ว้าย
โอ้ยผีชักกระตุก
อ่ะผีเป็นอะไรครับเนี่ย
จริงๆเขาน่าจะไล่เราแหละ
เออหวานน่ะหรือว่าเขาต้องการเสียงเพลงหรือเปล่าอยากเต้นหรือเปล่า
เออเอาหมอลำไหมครับอ้าว
โอเคทุกคนเสียงมันจะดังหน่อยนะครับเราเจอแต่ผีเอ้ย
ผีหัวโต
โอ้ย โอ้ยรอบนี้เดินแล้วเว้ย
ไล่หน่อยดิ
ฉันว่านะเหมือนปกติเขาจะต้องเดินไล่เราแต่เหมือนว่าเกมมันบั๊กหรืออะไรไม่รู้ไง เออ
อันไหนอันไหนอ่าฮะ
คือแบบ หรือว่าผีลงบันไดไม่เป็นน่ะ
เออแต่เขาอยู่ตรงบันไดเขาต้องลงเป็นนี่วะ
เออ
เฮ้ยโอ้ยตรงนี้พิเศษเว้ย
โอ้ย
โอ้โห ทางยาวๆแบบนี้มันจะมีอะไรไปเดินเลยดีกว่าพวกนายไปก่อนจบ
โอ้ยฉันมองข้างหลังไม่ให้นะเดี๋ยวถูกไล่นะ
ไหนดูสิ
โอเคเดินมาดูซิทางยาวๆแบบนี้
ลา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 มีบันไดใช่ไหมโอ้มันเดิมเลย
โอ้ทางยาวตรงนี้มีไหมเจอไหมสักตัวหนึ่งสองตัวมาไหม
เออก็ไปเนี่ยเร็ว
เอ้ยข้างหลังก็ไม่มีอะไรไล่เลยอ่ะ
ให้สนุกหน่อย
อ๋อ
อ๋ออ๋อมาอีกแล้ว
ผีอีกแล้ว
แบบเดิมเลยทุกคนครับไปกันเลยเบื่อแล้วไหม
เอ้ย ฉลามนายลองวิ่งมา
นี่
ไอ้
โอ้ย
ไอ้ไอ้ระวังหลุมไว้
รอรอผีไม่ได้หลบได้ไหม
อ้าว
มันหายอ่ะ
ไม่เดินอ่ะ
ไม่ได้หายอยู่ตรงนี้หรือเปล่าในเงาดำๆนี่
อ๋อ
เออตรงดำๆอ่ะ อ่ะไปแล้ว
เอ๊ะก็ไม่มีอะไรมากโอเคเราไปเลยไหมเบื่อแล้ว
เออไปเลยดีกว่าจะกบป่ะ
เราลงนี่เลยนะ
เออโอเค
โอเคมาแล้วเริ่มเราเลยหนึ่งสองสามกระโดดไปหาข้างล่างกันเถอะไป
มาจ้า
ไปล่ะ
เจอกบ
อ๋อ
<laughs>
เฮ้ยเหมือนขยับด้วยอะเนี่ย
เออ
ดิ้นด้วย
เอาไปไว้ทุกคนครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะขอถามพวกนายก่อนว่าพวกนายให้กี่คะแนนกับความน่ากลัวของแมปนี้เต็มห้าคะแนนนะ
ฉันให้สองอ่ะ
สอง
ไม่มากเกินไปเหรอฉันให้หนึ่งเว้ย
เออฉันได้สักหนึ่งจุดห้าได้กันนะคือมันก็ดูสะดุ้งอยู่แต่ว่าสะดุ้งน้อยมากไม่ค่อยน่ากลัวเลย
ใช่ ไม่มีอะไรเลยมีแต่ความจำเจ
jump scare ก็มีแค่กำแพงไม่เห็นมีผีเลยเว้ย
<laughs>
ผีก็มายืนตัวสั่นแค่นั้นแหละโอเคไปแล้วทุกคนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าชอบอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
เอาฉันไปยืนตรงหัวบันไดยังน่ากลัวกว่าอีกเมื่อกี้ เอาจริงเปล่า
<laughs>